สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านอีกคือเก่าแล้วครับผม หลังจากบ่ได้ลงคลิปมากะหลายมื้อแล้วเนาะ
จ้า
มื้อนี้พาเดินทางเข้าป่าหาส่องเห็ดครับผม ได้ข่าวว่าเห็ดบด เห็ดขอน เห็ดลมเพิ่นออกครับผม กะมาตามมาลุ้นไปเบิ่งกันคือเก่าครับผม สิหมานบ่เนาะ สิพอได้แกงบ่ครับผม เอา เข้ามาก็พ้อแล้วครับ พ้อแล้วเนาะ แต่บ่หลายปานใดล่ะครับ แต่ดอกงามเนาะ เอาเถอะ เก็บแต่ฝุ่นมา เก็บฝุ่นเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันวันที่เท่าใด
มื้อนี้ก็วันที่ 22 นะจ๊ะ 22 ธันวา 2567 จ้ะ
ครับผม มื้อนี้ก็วันเลือกตั้งเนาะ
จ้ะ
เลือกตั้งนายกเพิ่น นายกจังหวัดเพิ่น ก็บ่ได้ไปอยู่ครับผม ก็มาส่องเห็ดครับผม ก็ช่วงเที่ยงแล้วครับ เข้ามาขอนแหลกก็มานี่เนาะ
นะจ๊ะ
แต่ขึ้นไปส่องอยู่เนาะ บนเขาเนาะ
จ้ะ
แต่บ่หมานปานใดครับผม ก็เลยลงมาป่าล่างครับ
อย่างงามเลยจ้ะ
ดอกงามเลยครับ มาพ้อในคอนสีเนาะ
จ้ะ
ดอกรุ่นนี้พอดีแกงครับผม รุ่นนี้ โอ้โห ออกลายมันดีรุ่นนี้
โอ้ย
แห้งแห้งเนาะ ขึ้นไปข้างบน คอน
ปาด
โอ้ มีดอกหนาเลยเนาะ โอ้ย เห็ดน้ำหมอกครับผม
ดอกงาม ดอกหนาแฮะ
เวลาคอนนี่ออกหลายหาเด้ ออกทุกคอนเลย คอนสี่คอนนี่
โอ้ย
สิได้แกงอีดอกคอนนี่กะ ใส่ท้องครับ เป็นสันเลยเนาะ
ปาด
เอา
เป็นสันอยู่เนาะจ้านี่
สัน สันเลย สิมานประมาณไม้ข้างทางเด้พันเนาะ
จ้า
รอหาจนว่า
อุ้ย
เอาครับ ดอกงามเนาะ ก็ได้แกงเนาะ เก็บมาแต่ป่าข้างบนเนี่ยเนาะ มาแต่เขาเนี่ยครับผม กับตาน้อยหนึ่งครับผม ดอกนาๆเลย เอาพอดีแกงครับตัวนี้ครับผม อ่ะ ไปลุ้นกันมื้ออีกครับผม สิพ้ออีกบ่เนาะ มื้อนี้เนาะ
จ้า
มาส่องเบิ่งโฮมเห็ดกอเนาะ พ้อดอกหนึ่งแล้วครับ โอ้ อย่างงามเลยเนาะ เดี๋ยวมันสิออกโฮมได้ ดินยังซุ่มแน่เนาะ
จ้ะ
ส่วนมากดินแห้งครับผม ปลดปล่อยบนอีกรอบนึงนะครับ ยังพี่ พี่ได้บ่ดอก ยังได้อยู่นะเนาะ
ได้เก่าจ้ะ
ยังปนได้อยู่นะโอ้ดอกยังงามอยู่ โอ้ ท้องขาวปนเลย อันนั้นดอกนึงดอกน้อยนะ เห็นแต่หลังเห็นแต่หลัง
คนน่ะ
โอ้
ย
ดอกงามเลยครับดอก เห็ดกอเดือนธันวาเนาะ
จ้ะ
โอ้ สีแดงยังงามอยู่ครับผม เอาเห็ดหน้าขาวเนี่ย
จ้ะ
ดอกงามอยู่เลย ออกนี่ดินค่ำเนาะ ครับดอกนี้ ข้างหน้าพอดี
เนี่ย
เก็บเบิดสู่เห็ดครับ ได้มาแล้วเนาะ
จ้ะ
ได้บ่ดอกบ่ได้ครับติด
ได้อยู่
หมูคนดุดเนาะ หมูป่าดุด อ่ะเหลืออีกสองครับ ดอกนี้ เอ้าเห็นแหน่ตัวน้องเห็ดหน้าขาวครับผม เห็ดขาวดิน พี่ไต่ไปตองกับแม่เนี่ยนะ เปิดเบิ่งโอ้โห แม่นบ่นะ
แม่นจ้ะ
พี่ครับ เที่ยวขาวอยู่ไต่ไปตองครับเอ้าเปื่อยถิ่มกระไรเนาะบ่ได้เขามาเบิ่งลายมือ
สิได้ดอกจูมเลย
บ่ได้หาเห็ด ลายมือครับผม พี่ เอ้า เดี๋ยวเลยพี่นี่หลายเลย โอ้ไปข้างหน้าไปบนเลย
ได้เลย
ไปทั้งเห็ดคอนทั้ง เห็ดดินเนาะมันนี่ ไปเลยเดี๋ยวเอาแต่ดอกได้
ยังงาม
ดอกยังงามอยู่
หวานจูมเลย ยังงามแข็งด้วยจ้ะ
เอาพออีกดอกครับยางไงเลย ดอกนี้เห็ดกอครับ ดอกงามเลย ดอกนี้ยังได้บ่เนาะ ไหนนะไอ้ปนยังได้นะดอกนี้ กอครับผม
แห้งแล้วจ้ะ
แห้งแน่เลยแดดเนาะ เอามาพอพักขมิกเก็บพักขมิกพร้อมครับผม
จ้ะ
เห็ดก็ได้มาแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็พอได้แกงอยู่ครับผม
ไปแกง
เห็ดกะเดี๋ยวบ่หลายก็พอได้แกงโอ้โหข้างบนยอดงามอยู่ เอากินกับซุปเห็ด อ่ะกับ โอ้ ยอดงามเลยครับผม มีแต่ยอดงามเนาะ เอา รุ่นนั้นละ
โอ้ย
เดี๋ยวเลย ออกใส่เห็ดขอนรอบนี้บ่ เห็ดขอนก็ได้บ่หลายครับผม พอได้แกงอยู่เนาะ
จ้ะ ได้พอแกง
เก็บไปเลย เดี๋ยวมาเลย ดอกยางงามอยู่ครับ แดดเริ่มออกแฮงแล้วเนาะ ยังเหลืออีกดอกหนึ่งเนาะ ครับ ดอกงามอยู่ดอกนี้ ดอกน้อยก็ยังเห็นอยู่ครับเนาะ เห็ดกอครับ ออกดินซุ่มเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วเนาะ 5 โมงกว่าแล้วครับผม ก็เข้ามาแต่เช้าพุ่นครับผม ผลงานเฮาก็พอได้แกงอยู่เนาะ แบบมื้อ
พอได้แกงจ้ะ
ตาหน่อยครับผม ข้างบนเป็นเห็ดกอเนาะ เห็ดดิน ข้างล่างเป็นเห็ดบด เห็ดขอน เห็ดลมเด้อครับ ข้างล่าง
จ้ะ
เนาะ ได้แกงหนึ่งกันแล้วครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ก็ไปลุ้นนำกันเบิ่งใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปเบิ่งคลิปหน้าว่าจะได้หาหยังเนาะ
แม่นจ้ะ
สำหรับวันนี้เฮาสองคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า